สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพบกับดาวนะคะวันนี้ดาวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกดอกทานตะวันเม็กซิโกให้เป็นพุ่มสวยไม่สูงเก้งก้างนะคะสำหรับใครที่เป็นสายดอกไม้นะคะอยากจะมาดูว่าเราจะทำยังไงกันค่ะที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะคือ ทานตะวันเม็กซิโกค่ะเป็นดอกไม้สีส้มๆเด่นๆนะคะที่เราชอบเห็นตามป่านะคะ อันนี้คือเป็นพุ่มทรงพุ่มนะคะจะทำยังไงให้เขาไม่ต้องสูงเก้งก้างแต่เป็นพุ่มสวยๆแล้วก็มีดอกออกเยอะๆนะคะเรามาดูวิธีการกันค่ะ ค่ะนี่คือเบี้ยเล็กๆนะคะที่เราปลูกเอาไว้นะคะโดยการหว่านเมล็ดก่อนที่เราจะทำให้เขาเป็นพุ่มนะคะก่อนเขาโตได้ประมาณนี้นะคะเราก็เด็ดเลยค่ะเด็ดตรงยอดตรงปลายนะคะนี่เลยเด็ดตรงยอดปลายปึ๊บ
คืบหนึ่ง
เด็ดออกเลยค่ะแบบนี้นะคะก็ทิ้งไปเลย
ต้นอีกต้นอีกต้นนะ
อีกต้นหนึ่งนะคะนี่ยอดตรงส่วนยอดนะคะ
สวยๆสวยๆเด็ดเลยไม่ต้องห่วง
ลงไป นะคะเด็ดตรงหัวเขาค่ะ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ
ต้องห่วง ออกแบบนี้
ทิ้งไปนิดนึงเขาก็จะเหลือแบบนี้นะคะ
จะออกยอดจะแตก ตามใบ จะแตกมาเป็นพุ่ม
เสร็จแล้วตามข้อใบนี้เขาก็จะแตกออกมาเป็นกิ่งก้านนะคะเป็นพุ่มสวยงาม
ไปดูที่มันเริ่มออกดอก
เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่เด็ดแล้วนะคะที่ออกดอกค่ะไปดูค่ะ นี่เลยนะคะต้นที่เด็ดแล้วก็ลงกระถางนะคะนี่แค่ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ ตอนเด็ดเราจะเด็ดตอนที่เขาเล็กๆนะคะนี่คือโดนเด็ดไปแล้วแล้วเขาก็จะแตกกิ่งก้านนะคะดูค่ะเพื่อนๆเป็นทรงพุ่มนะคะแล้วก็แต่ละกิ่งก้านก็จะมีดอกออกมาเห็นไหมคะเพื่อนๆ เราจะมีอยู่ทุกกิ่งทุกก้านเลยเราก็จะได้ทรงพุ่มนะคะแต่นี้ยังดอกยังไม่มายังไม่บานนะคะ นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอันนี้คือเด็ดยอดทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ
อันนี้มีดอกแล้วข้างล่างมันก็จะแตกไปเยอะ
อันนี้ไม่ใช่ดอกของเขานะสีม่วงนี่เป็นดอก ฟ้าประทานพรนะคะ
ต้นนี้สวยมากเลย
นี่สวยมากค่ะต้นนี้ ดูนะคะเพื่อนๆเด็ดกิ่งไปแล้วมีช่อ 1 2 3เห็นไหมคะดอก
ก็จะออก นี่ก็จะออกอีก 3 4 แบบ ซ้อนกันเลยออกมาตาม
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ใบ
ออกช่อเป็นกระจุกกระจุกนะคะ ตามก้านนี่พอเราเด็ดแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าไม่เด็ดเขาจะสูงแล้วก็ดอกก็จะออกตามช่อข้างบนนะคะแต่นี่คือเด็ดแล้วเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยค่ะนี่เห็นไหมกิ่งที่เราเด็ดตอนเด็กๆนี่ไหมคะ
แตกมาเยอะเลยแตกมาเยอะเลยทุกกิ่งจะแตกมาเป็นตามใบเลย
ใช่ค่ะ ทุกกิ่งก็จะแตกมาแบบนี้เลยนะคะสวยไหมคะเพื่อนๆใครที่เป็นสายดอกไม้ต้นไม้นะคะต้นไม้ประเภทนี้สามารถไปเด็ดได้หมดนะดอกดาวกระจายดอกดาวเรืองนะคะถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วเขาโตพอสมควรสามารถเด็ดยอดพอโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นแบบแตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นทรงพุ่มไม่สูง ได้ทรงพุ่มสวยนะคะ เทคนิคง่ายๆที่ทำให้ต้นไม้แบบ ออกดอกเป็นกระจุกเป็นช่อ